จงกำหนดส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวเท่ากับ A ตามใจชอบ ข้อหนึ่งเขาสั่งให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมที่ให้ด้านทั้งสามเนี่ยมีความยาวเท่ากับ สอง เอ สาม เอ แล้วก็ สี่ เอ ขึ้นกระดาษแผ่นใหม่เลย พี่อยากให้ A มีความยาวเท่านี้ เท่านี้พอ เพราะเดี๋ยว สอง เอ สาม เอ มันจะกลายเป็นเป็นสองเท่าสามเท่าใช่ไหมก็จะยาวเกิน อ่ะแล้วเราก็จะทำสองเท่าของ A และสามเท่าของ A แล้วก็สี่เท่าของ A มาการทำให้เส้นตรงเนี่ยเป็นสองเท่าของ A ก็คือเราจะทำ A บวก A ถูกไหม A บวก A เราจะวัดความยาวของ A โดยกางวงเวียนให้มีรัศมียาว A แล้วก็มาจุดที่เส้นตรงใหม่แล้วตัดให้ได้ความยาว A แล้วก็จุดใหม่แล้วก็ตัดคราวนี้เราได้ สอง เอ แล้วเส้นต่อมาจุดตัดเส้นนี้เราจะทำ สาม เอ เพราะฉะนั้นเราต้องตัดมันสามทีอันนี้ สอง เอ ตัดอีกทีหนึ่งได้ สาม เอ เส้นต่อมาทำ สี่ เอ ก็ต้องตัดสี่ทีใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเราได้เส้นตรงที่ยาว A สอง เอ สาม เอ และ สี่ เอ มาแล้วต่อมาเราจะมาทำสามเหลี่ยม เริ่มจากด้าน สอง เอ เริ่มจากเส้นปะดีกว่า รูปจะได้ไม่เละอ่ะ อืม ด้านนี้เราจะให้มันยาว สอง เอ ก่อน เราก็กางวงเวียนให้ได้ สอง เอ ตามเส้นที่เราเคย วัดเอาไว้ อันนี้คือ สอง เอ แล้วก็จุดที่จุดปลายข้างหนึ่ง แล้วก็ ใช้จุดปลายข้างหนึ่งเป็นรัศมี เอ้ย ใช้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็วาดเส้นโค้งตัดเส้นปะนี้ ให้มีความยาว สอง เอ เราก็จะได้ด้านนี้ ยาว สอง เอ หนึ่งด้าน จากนี้ ต่อมา เอาด้านที่ยาว สาม เอ ก็กางวงเวียนให้ได้ความยาว สาม เอ เทียบจากเส้นที่เราวัดเอาไว้แล้วตอนแรก คือเท่านี้ ก็ใช้ จุดปลายข้างเดิมก็ได้ เป็นเส้นผ่าน เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วเราก็วาดเส้นโค้ง ใช้จุดนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะไปชนข้างบน วาดเส้นโค้งตัด ต่อมา ยาว สี่ เอ ก็คือเท่านี้ ใช้จุดปลายอีกข้างหนึ่ง วาดเส้นโค้งตัด ไม่ชนกัน เอาใหม่ เมื่อกี้สามต้องลากให้ยาวกว่านี้ สามเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ ตัดกันตรงนี้ เมื่อกี้เราใช้จุดนี้เป็น จุดศูนย์กลางของความยาวรัศมี สาม เอ แสดงว่าจากจุดนี้มาจุดนี้ยาว สาม เอ และจากจุดนี้เป็นศูนย์เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ย มาที่เส้นโค้งนี้รัศมีมันยาว สี่ เอ เพราะฉะนั้นเราได้สามเหลี่ยมที่มีความยาวทั้งสามด้านเป็น สอง เอ สาม เอ และ สี่ เอ เรียบร้อยแล้ว อืม ต่อมาข้อสอง ข้อสองเนี่ย เราสามารถเขาถามว่าเราสามารถสร้างรูปสามเหลี่ยมให้ด้านทั้งสามยาวเท่ากับ A สอง เอ และ สาม เอ ได้หรือไม่เพราะเหตุใด คำตอบจริงๆแล้วข้อนี้เราต้องตอบว่าไม่ได้ สร้างไม่ได้ เพราะ รูปสามเหลี่ยม จะมี ผลรวม ไม่ใช่จะมีจะต้องมี ต้องมีนะ ของ ด้าน ทุกๆสองด้าน เท่ากับ อีกด้านเสมอ รูปสามเหลี่ยม เราจะสร้างสามเหลี่ยมได้เนี่ย ผลรวมของด้านสองด้านมันจะต้อง ไม่ใช่เท่ากับ อ่า พี่ขอโทษ เดี๋ยวนะ มันจะต้องมากกว่า เท่ากับไม่ได้ ต้องมากกว่า ใหม่ อันนี้ขอยกเลิก สร้างไม่ได้เพราะว่า a บวก สอง เอ เนี่ย มันเท่ากับ สาม เอ เนื่องจาก รูปสามเหลี่ยม จะต้องมี ผลรวม ของ ความ ยาว ด้าน สอง ด้าน ใดๆ ยาวเท่ากับ ยาวมากกว่า ความ ยาว มากกว่าความยาวของ อีก ด้าน ที่เหลืออยู่เสมอ ข้อนี้เนี่ย a บวก สอง เอ มันเท่ากับ สาม เอ มันไม่มากกว่า สาม เอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่สามารถสร้างสามเหลี่ยมนี้ได้ เรามาลองพิสูจน์กัน ใช้ความยาว a เมื่อกี้เลย เดี๋ยวจะวาดสามเหลี่ยมรูปใหม่ เราจะใช้ความยาว a สอง เอ แล้วก็ สาม เอ ใช้ความยาว a สอง เอ สาม เอ ใช้ความยาวของสามเส้นนี้อ่ะ เรามาลองวาดสามเหลี่ยมใหม่กัน เริ่มจาก ด้านที่ยาว A ก่อน บนเส้นประนี้ แล้วก็กางวงเวียนให้ยาว A กางรัศมียาว A แล้วก็ใช้จุดปลายข้างหนึ่งของเส้นประนี้เป็นจุดปลายของด้านที่ยาว A แล้วก็ลากเส้นโค้งตัด ได้ด้านของสามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากับ A ถัดมา ก็วัดความยาว สอง เอ แล้วก็ วาดเส้นโค้ง อันนี้คือจุดศูนย์กลางที่มีรัศมียาว สอง เอ วงกลม เส้นโค้ง ที่มีจุดศูนย์กลาง และรัศมียาว สอง เอ ต่อมา สาม เอ เราจะใช้จุดปลายข้างหนึ่งของเส้นที่ยาว A เนี่ยแหละ วาดเส้นโค้งตัด สังเกตว่าถ้ามาฝั่งนี้มันจะไม่ตัดกัน แล้วฝั่งนี้ล่ะ สอง เอ ก่อน มันก็ยังไม่ตัด มันสัมผัสกันเห็นปะ A บวก สอง เอ เท่ากับ สาม เอ จากจุดนี้เนี่ย เห็นไหม ใครเห็นบ้างยัง มีใครเห็นภาพบ้างไหม จากจุดนี้ มาจนถึงตรงนี้เนี่ย มันยาว A และจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่วาดวงกลมนี้ซึ่งมีรัศมี สอง เอ แปลว่าถ้าเราลากต่อออกไปตรงนี้ มีความยาวอีก สอง เอ ซึ่งรวมกันแล้วเท่ากับ สาม เอ จากตรงนี้พอดี ก็คือตรงตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางสร้างวงกลมที่ยาว สาม เอ เพราะฉะนั้นมันก็เลย เป็นจุดสัมผัสกันแต่ไม่ตัดกัน ไม่เกิด รูปสามเหลี่ยม เห็นปะ ไม่เกิดรูปสามเหลี่ยม โอเคนะ หรือถ้า a บวกกับ สอง เอ ไม่เท่ากับ สาม เอ เนี่ย มันก็จะยิ่งไม่ตัดเลย ไม่สัมผัสเลยด้วย มันจะกลายเป็นรูปอย่างนี้แทน เป็นรูปที่ ไม่สัมผัสกันเลย อันนี้กรณีที่ a กับอีกด้านหนึ่งที่น้อยกว่า สอง เอ เนี่ย เห็นปะ ไม่มีทางตัดกันเลย สาม เอ อยู่ข้างนอกในขณะที่ไอ้นี่อยู่ข้างใน ไม่มีวันตัดกัน ก็จะไม่เกิดเป็น สามเหลี่ยม โอเคนะ ข้อนี้ข้อสองเนี่ยคำตอบของเราก็คือสร้างไม่ได้ เพราะว่า a บวก สอง เอ เท่ากับ สาม เอ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยมที่เราจะสร้างได้เนี่ย จะต้องมีผลรวมของความยาวของด้านสองด้านใดๆ มากกว่าความยาวของอีกด้านที่เหลืออยู่เสมอ ข้อนี้ a บวก สอง เอ มันได้เท่ากับ สาม เอ มันไม่ได้มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยสร้างสามเหลี่ยมไม่ได้ แต่คำตอบข้อแรกเนี่ย เขาให้เราสร้างรูปสามเหลี่ยมก็คือรูปนี้ที่เราสร้างไปตอนแรก รูปนี้ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ อ่ะ จบโจทย์ข้อหก